นะครับโยมรอก่อนโยมรอก่อนนะครับ เดี๋ยวให้แม่ชีให้พระเสร็จก่อนแล้วก็แม่ชีตามไปนะครับ
ถอดรองเท้า นะ ถอดรองเท้า
ตามลำดับขั้น
ขึ้นไปเลยนะ
อ่าเดินนะครับมานี่ได้เลยนะครับตรงนี้ได้เลยครับมาด้านนี้เลยนะครับผมถ่ายรูปไว้ทุกคนครับผม จะได้เห็นกันนะครับว่า ได้มา อ่า เผาสรีระของหลวงปู่เสริมแล้วนะครับผมมาลูกหลานลูกศิษย์ลูกหา ญาติธรรมทุกท่านก็เรียนเชิญนะครับด้านนี้เลยเป็นแถวมาแล้วครับเป็นแถวมาถ้าเราเป็นระเบียบมันก็จะเดินเร็วขึ้นนะครับผม นะครับเป็นธรรมชาตินะครับผม มาแล้วคนสวยมาแล้วคนสวยล่ะคนสวยตัวเล็ก คนสวยตัวเล็กคะโอ้ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เป็นสอง
สองแถว สองแถวแต่ว่าเรียงหนึ่ง
ต้องแค่หนึ่งเฮ้ยมาพุ่งมาเลยนะ
สองแถวเรียง สาธุสาธุ
เออสาธุครับผม
เอาเป็นแถวก็เป็นนี่ เอาเดี๋ยว
เห็นไหมมันก็จะโล่งแล้วเราได้เป็นแถวมันจะเร็วมันเริ่มเร็วขึ้น
จ้าจ้า
อ่าถ้าสองแถวมันจะเริ่มเร็วขึ้น เห็นไหมครับถ้าเราเรียงสองแถวมันจะก็จะเร็วขึ้นเนาะโอ้ลูกศิษย์ครูบาอาจารย์นี่พูดง่ายจริงๆครับ อ่ะขอถ่ายรูปให้หน่อยแหมมีความสุขจริงๆเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมมีแต่นางฟ้ามีแต่เทพบุตรทางนั้นเลย เดี๋ยวถ้าใครอยากดูภาพตัวเองนะครับไปเปิดดู YouTube นะครับผมเชียงคานบ้านโทมัสนะครับผมไปเปิดดูเลยนะผมจะเปิดไว้ตรง YouTube นะครับใส่ YouTube ไปเลยนะครับใส่ YouTube ไปเลยเปิดดูตอนไหนก็เห็นตอนนั้น ผมจะใส่ช่วงประมาณบ่ายสองโมงนะครับผม นะฮะไปเปิดดูนะครับเชียงคานบ้านโทมัสของ YouTube นะครับเปิดได้เลย
มาบ่เห็นแล้วบัดเนี้ย
ครับ
บ่เห็นแล้ว
ครับ
มาดู
อ่า บ่ต้องรีบนะผู้เฒ่าเร็วๆได้ก็ได้
ไปเลยเร็ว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 เลย ไม่ต้องรีบเร็วๆก็ได้
เห็นไหมสองแถวเราก็สะดวกเห็นไหมครับนี่เห็นไหมสุดยอดเลยสุดยอดเลย ญาติธรรมลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่พูดง่ายจริงๆอ่ะ อย่างนี้สุดยอดครับสุดยอดมาก ครับครับ ข้างล่างวางได้นะครับวางข้างล่างได้นะครับไม่เป็นไรครับวางข้างล่างก็ได้นะฮะเราเตรียมไว้ให้หมดแล้ว นะครับ อ้าวเห็นไหมเร่งขึ้นแล้วไปเลยสวยงามมากสวยงามมาก ครับเดินหน้าได้เลยครับเดินหน้าได้เลยสองแถวสวยงามมากครับสวยงามมากโอ้ลง YouTube นี่สวยมากเลย นะฮะ นะครับ โอ้เดินสองแถวแล้วสวยงามมากนะครับเดินมาสองแถวนี่สวยงามมากเห็นไหม ลูกศิษย์ลูกหา มีครูบาอาจารย์อย่างนี้แหละ วางได้นะครับข้างล่างข้างบนได้หมดนะครับเอาสะดวกนะครับเอาสบายใจครับผม ทุกชิ้นเราจะใส่ไว้นะครับผม ทุกชิ้นเราจะใส่ได้ครับผม
ก็หย่อนลงด้านในได้
ได้ได้ได้เลยของเราได้เลยค่ะได้เลย เอาเลย เอาเลยครับวางเลยเป็นระเบียบครับ
รบกวนพี่ถ่ายรูปผม
ได้เลยครับผม
อันนี้จะเก็บไว้
ได้ได้ครับได้ได้ได้เป็นที่ระลึกได้ครับผม ครับเดินไปเลยครับสองแถวครับสองแถวไปเลยครับไปไกลๆหนึ่งก็ได้ครับวางไว้เลยได้หมดเลยครับผมทุกชิ้นเราจะใส่ไว้ตรงนี้นะครับผมอ่าวางตรงนู้นเลยอ่ะ วางเสร็จแล้วก็นั่นแหละครับอธิษฐานมาติดต้นนะครับผม สวัสดีครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ <chuckles>
โอ้ยคือหูรูปรอไทยมือนี้
เออ
เอาเลยครับมาเลยครับ เอาสองแถวมาเลยนะครับสองแถวนะครับสองแถว สองแถวนะครับ
ให้ให้งามเลย
<laughs> สองแถวสองแถว ครับ เพราะหนังสือเรามีสองแถวนะครับซ้ายขวานะฮะรับรับหนังสือที่ระลึกด้วยรูปภาพที่ระลึกครูบาอาจารย์นะฮะ ถ้าจะได้วางเร็วนะครับผมมาเลย ครับวางข้างล่างได้นะครับทุกชิ้นเราจะเอาไว้เหมือนกันนะครับผมเราจะใส่เหมือนกันนะครับ จะได้สะดวกสบายท่านด้วยนะครับ ครับ ครับไปเลยนะครับไปเลยนะครับไปเลยด้านนู้นนะครับยาวๆไปเลยครับดูเลยครับผมเชิญครับท่าน ยาวๆไปเลยครับยาวไปเลย วางไว้ข้างหน้าก่อนก็ได้นู่นนู่นครับผม สี่ห้าคนห้าคนนะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดี คือผู้งามแท้วัดปูนะ ไปเลยครับยาวไปเลยครับ ห้าชุดแล้วก็วางห้าชุดแล้วก็วางห้าชุดวางครับผม คนนำหน้าเดินไปก่อนนะครับผม เอาใครคนใหญ่ก่อน ถ้าใครอยากดูก็ไปเปิด YouTube ดูนะครับเชียงคานบ้านโทมัสนะครับผม จะมีฮะเชียงคานบ้านโทมัสนะครับบ่ายสองจะลงนะครับผม ใน YouTube นะครับ
เชียงมา
เชียงคาน
บ้านโทมัส
บ้านโทมัสใช่ครับผม ไปเปิดดูได้บ่ายสองลงให้
เอาเพิ่นเพียนให้แม่เห็นเหมือนเพิ่นบอกแม่ทำแบงค์ละยี่สิบแจกพันใบนี่
โอ้ดีครับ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 
ก็เอาอะไรก็จะคือเอาสักสักใบเนาะ
อ่า
มาแจกตังมาแจกตัง
เอาน้อยได้หรือยัง
ครับครับครับสาธุ
เอาน้อย
เป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพ
สาธุสาธุ สาธุสาธุ
ร่วมเป็นเจ้าภาพกัน
อ่าโอเคโอเค
หลวงอาไปหาหลวงอาวางที่ล่ะ
ไปเลยครับยาวเลยครับยาวเลยครับยาวเลยครับไปห้าห้าคนแล้วก็วางห้าคนแล้วก็วางนะครับจะได้เท่ากัน
รีบวางเลยนะคะ
รีบวางเลยจ้ะตัวเล็กจ๋าคนเยอะลูกคนเยอะลูก
ก็บอกได้อดีตชาติเป็นน้องใคร คัดคัดได้ก็สมบูรณ์ขึ้นเลย
อ่าใส่เลยครับใส่เลยครับผม
อะไรเข้าไปเขาเรื่องลูก
หมดหรือยังหมดยัง หมดยังหมดยังไหมนี่ยังไม่หมดอ่ะ
ยัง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 แต่ว่าหลวงนะหลวงนะ หลวงหลวงลุงนะ
อ่าห้าครับไปห้าใส่เลยครับอ่ะอธิษฐานมาจากข้างล่างเลยนะครับ
ถูกแล้ว
ดอกบัวทองใส่ด้านล่างได้ไหมคะ
ฮะ
ดอกบัวทองเป็นเชื้อเพลิงถวายหลวงปู่ให้หลวงปู่ถือไปถวายพระพุทธเจ้าค่ะใส่ข้างล่างเนี้ย
ไม่ ไม่วางข้างบนเลยเดี๋ยวเขาจะจัดให้วางตรงนี้เลย เพราะว่าเขาจะทำใหม่อยู่แล้วเขาจะทำใหม่หมดเลยครับผม เนาะ
ต้องเผาไหมคะบางบางบางที่เขาชอบเอาออก
ก็อันนี้ผมแล้วแต่ครูบาอาจารย์ไงผมก็ตอบคุณไม่ได้เนาะอันนี้ผมผมตัดสินใจไม่ได้ต้องถามครูบาอาจารย์เพราะทุกอย่างแล้วเราทำตามครูบาอาจารย์สั่งไว้เนาะ ครับผม ถ้าอยากเอาไว้ก็เอาวางไว้เลยเดี๋ยวครูบาอาจารย์เห็นชอบก็ตามนั้นนะครับผม ผมไม่พิเศษไม่ได้พิเศษครับทุกคนก็ อยากให้ได้ดีทุกท่านนะครับผมผมเข้าใจ นะครับผม ใครอยากดูรูปตัวเองก็เปิดดู YouTube นะครับเชียงคานบ้านโทมัสนะครับผมจะไปลงไว้ในตรงนั้น อ้าวมาเลยมาเลยใกล้จะหมดหรือยัง อ้าวอันสุดท้าย อ้าวคุณยายแข็งแรงดีแข็งแรงดีสาธุสาธุคุณยาย ไปเลยครับสาธุสาธุ อ้าวคุณยายตุ๋ยไปใส่เนาะคุณยายตุ๋ยไปใส่คุณยายตุ๋ย เออเตี๋ย อ่ะเร็วเลยครับเร็วเลยครับโอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ได้แล้วครับได้แล้วครับ